เคค่ะ
อ่ะโอเคเนาะนะคะ บทที่ แปด เป็นโครงสร้างข้อมูลตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือกราฟ จริงๆ Tree กับกราฟเนี่ยเป็นโครงสร้างที่อยู่ในรูปแบบไม่เชิงเส้นนะคะ เพราะมันไม่มีมันไม่เป็นเส้นตรง เขาก็เลยแยกโครงสร้างข้อมูลประเภทนี้ออกมาเป็นโครงสร้างประเภทข้อมูลแบบ Tree แล้วก็แบบกราฟนะคะ แบบกราฟเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบกราฟแท่งกราฟอะไรเนาะ เป็นการจัดข้อมูลเชื่อมต่อกันโดยรูปแบบกราฟเขาเรียกเป็นรูปแบบกราฟเนาะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเนื้อหามีอะไรบ้างเนาะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่ากราฟคืออะไรเนาะ การแทนที่เข้าไปในหน่วยความจำ การท่องเข้าไปในกราฟนะคะ มี Breadth First Search Depth First Search การคำนวณระยะทางที่สั้นที่สุดมี สอง รูปแบบมี สอง อัลกอริทึม จริงๆมันมีหลายอัลกอริทึมแต่เขานิยมใช้กัน สอง อัลกอริทึมคือ Prim Algorithm แล้วก็ Kruskal Algorithm เนาะ ตอนสอบเนี่ยอาจารย์ก็จะเลือกออกมาหนึ่งแบบ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าโจทย์คุณครูให้แบบเป็น Prim Algorithm หรือว่า Kruskal Algorithm สองแบบหาไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะโอเคเนาะ เรามาดูค่ะ กราฟเป็นแบบ non linear นะคะ ก็คือไม่ใช่เส้นตรงนะคะ เป็นประเภทไม่เส้นตรงเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของมันจะประกอบด้วย node นะคะ node node ตัวเนี้ยนะคะ หรือ vertex ตัวเนี้ยเนาะ node ก็คือที่เก็บข้อมูล ข้อมูลนะคะ node เป็นที่เก็บข้อมูล แล้วก็จะเชื่อมกันนะคะ เส้นที่เชื่อมกันเขาจะเรียกว่า edge เนาะ หรือลิงก์นะคะ เส้นเชื่อมนะคะ edge หนึ่ง สาม อย่างเงี้ยค่ะ เก็บข้อมูลหนึ่ง เก็บข้อมูลสามนะคะ อ่ะ แล้วก็มันจะมีเส้นเชื่อมความสัมพันธ์กันในการเก็บข้อมูลนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูประเภทของกราฟค่ะ กราฟมีสามประเภทด้วยกัน มี direct graph undirect graph แล้วก็ cycle graph เนาะ อ่ะ เรามาดูตัวแรกค่ะ direct graph ค่ะ direct graph มองง่ายๆ สังเกตที่ที่เส้นเชื่อมหรือเส้น edge เนาะ จะมีทิศทางบอกอย่างชัดเจนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้คือ node ที่หนึ่ง node หนึ่งเกี่ยวสอง จะชี้ไปได้แค่ทิศทางเดียวคือหนึ่งชี้ไปสองเท่านั้นนะคะ อย่างอันนี้ก็คือหนึ่งชี้ไปสามชี้ไปสี่ชี้ไปสองแบบนี้ มันจะมีลูกศรระบุระบุทิศทางไปได้ทิศทางเดียว อันนี้คือ direct graph นะคะ ส่วน undirect graph คือเป็นเส้นเชื่อมเฉยๆ ที่ไม่มีการกำหนดทิศทางนะคะ เราสามารถบอกได้ว่า หนึ่ง วิ่งไปสอง สอง วิ่งมาหนึ่งได้ เพราะมันไม่มีทิศทางระบุ อันนี้คือ undirect graph นะคะ ตัวที่สามค่ะ cycle graph cycle graph เป็นทั้ง direct และ undirect นะคะ แต่สังเกตง่ายๆ คือถ้าเป็น cycle จะเป็นวงจรปิด ลักษณะจะไม่มีช่องโหว่เลย มันจะปิดเป็นวงกลม ไม่มีไม่มีทางให้ออกนะคะ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ cycle เพราะมันมีทางออก เห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็น cycle คือ จะปิดหมดทุกด้านเนาะปิดหมดทุกด้านนะคะ กราฟที่เห็นก็คือจะมี สาม ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเส้น path ค่ะ เส้น path คืออะไร เส้น path คือเส้นทางระหว่าง หนึ่ง node ไปยัง node ปลายทางที่ต้องการนะคะ อันนี้เป็น direct graph นะคะ เป็น direct graph เนาะ กรณี direct graph ถ้าโจทย์เขาถามว่า node หนึ่งวิ่งไป node สองได้กี่เส้นทางนะคะ เราก็ดู node หนึ่งที่เป็นเป้าหมายค่ะ เป็นจุดเริ่มต้น node สองคือ node ปลายทางนะคะ การหาเส้น path ไม่จำเป็นต้องวิ่งผ่านทุก node ขอให้ไปถึงปลายทางได้โดยสมบูรณ์นะคะ เส้นที่หนึ่งเขาบอกว่าหนึ่งวิ่งไปสามวิ่งไปสี่แล้วก็วิ่งไปสองเส้นที่สองก็คือหนึ่งวิ่งไปสี่วิ่งไปสองหรือเส้นที่สามก็คือหนึ่งวิ่งไปสามแล้วก็วิ่งไปสองแบบนี้นะคะอ่าถ้าอาจารย์บอกว่าหา path ที่เป็นสองวิ่งไปสามมีกี่เส้นทางคะ
สองวิ่งไปสามเหรอ
สองวิ่งไปสาม
สองเส้นทาง
มีกี่เส้นทาง
สามค่ะ
ดูนะ ดูดีๆนะสามเส้นทางเหรอ ดูลูกศรนะ
อ๋อ
ได้แค่
เส้นทาง
อันนี้เป็น direct graph ค่ะ
เดียว
ต้องดูตามเส้นทางเท่านั้น ได้กี่เส้นทางคะ
เส้นทางเดียว
เส้นทางเดียวคือสองไปหนึ่งไป
ไปหนึ่งแล้วก็ไปสาม
สามโอเคไหมอ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็น cycle path เนาะ cycle path คือจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดคือที่เดียวกัน เหมือนวิ่งวนรอบหนองอะค่ะ หนองสมบูรณ์นะคะหนึ่งวิ่งไปหนึ่งก็คือหนึ่งมาสามมาสี่มาสองกลับมาหนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่า cycle path นะคะ หรือหนึ่งวิ่งไปสามไปสองมาหนึ่งคือเป็นวงปิดอะไปเส้นไหนก็ได้ให้กลับมาที่เดิมนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าสี่วิ่งมาสี่ได้กี่เส้นทาง
สี่
สี่วิ่งมาสี่ได้กี่เส้นทาง
สอง
กี่เส้นคะสองเส้นก็คือ
สอง
วิ่งรอบใหญ่เลยสี่มาสองมาหนึ่งมาสามมาสี่แล้วก็สี่มาสองมาหนึ่งแล้วก็มาสี่ได้แค่สองเส้นทางนะคะอ่ะโอเคค่ะ
หนึ่ง สี่
ต่อมานะคะ บทนี้ง่ายนะ เอาคะแนนให้เต็มนะ
คำคอยอะคำ
ชอบ
ค้ำคออีกแล้ว
คอยอะ
คะแนนค้ำคอชอบตอนคะแนนค้ำคอ
คำคอย ยืนเดินเฉิดอย่างนี้แล้วนะ
เดินเอียงเลยคะแนนค้ำคออยู่
คะแนนคำคอผ่านไม่ได้แล้วอาจารย์
อ่ะโอเคค่ะ
คะแนนคำคอ
เรามาดูนะคะการที่แทนที่กราฟด้วยแถวสองมิติแบบ
ซากุระซากุระเอ่อเวฟล้างตา
list แบบ matching นะคะสามแบบนี้ออกข้อสอบ
โซโลโซโล
อ่ะข้อสอบ
ออกข้อสอบหนึ่งแบบแต่แบบไหนไม่รู้นะสามเลือกมาหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือต้องรู้ทั้งสามแบบใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเคค่ะ
อืม
การแทนที่กราฟด้วยแถวสองมิติเนาะเราจะนะคะการเก็บ